วัสดีครับ ผมเต้เอสไฟเยอร์นะฮะ อยู่ในเกม Minecraft เอ่อ สงครามเตียงหัก
อ่าสวัสดีครับผมเกมเมอร์โกดนะครับเย้เกมเมอร์โกดทีวีนะครับอืมจัดไป
What the fuck ใครหลุดวะ
นี่ครับผมแดนนี่เองนะครับผม เย้
สวัสดีครับผมอเล็กเซนิวา four twenty เฮียอะไรไม่รู้ยาวไปเกียดอ่าน
เฮ้ย มีคนเกลียนอะ
แล้วเหรอ แล้วเหรอมันเกรียนอีกแล้วเหรอ ว่ายเมดทำไมนั้นต้องเกรียนนะเมด
สวัสดีครับผมมาเนเจอร์
โอ้สตีฟมึงจะขุดให้กูตกล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะสตีฟแม่งอ๋อไม่มีไม่เกลียนไม่เกลียนไม่เกลียนนะลูกนะเข้าใจมึงอย่าขุดให้กูตกนะสตีฟ เฮ้ยเฮ้ยสตีฟมึงทำอะไรฮะ เฮ้ยกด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 มันขุดมันขุดให้ตายเถอะสตีฟแกโดนปะ
ดื้อใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
ถือ pickaxe คิดว่ายิ่งใหญ่แหละฮะ
พี่เต้ครับพี่เต้ออกไปทางนู้นเลยครับผม
เย็ดเค
โอ้โอ้โอ้สตีฟมึงทำ
เย็ดเค มียิ่งใหญ่ด้วยเว้ย
วันนี้แก๊งเมากาวมาครบครับผมบอกเลย
แมวอะไร
ครบทีม
พี่เต้ครับพี่เต้ครับ
ครับ ว่าไง
อ่ะแล้วพี่เกียวแล้วพี่โกจะตอบทำไมเนี่ย
เอ้า
เอ้า งงเลย
คือยังไงอะงง
อ้าว
งง
ก็ตอนเปิดรายการมันอ้าว
เอ้าเอ้าเอ้า
คือ
เอาเอาเอา
เอ้า
คือ คือยังไงคือ
เอาพวกมึงเป็นอะไรกันวะ
ไม่ไม่คือมันเป็นอะไร
เมาเมากับ เกาตาช้างหรือไง
มันคือ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยว
เมากาตาช้างเหรอ
เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึงกูเมาเหี้ยอะไร
ก่อนนะไปอ้วกก่อนนะ
อย่าลืมอุดเตียงนะคะ สตีฟมึงทำอะไรของมึง
yeah สตีฟโรเจอร์
กูมุ กูไม่ช่วยกูไม่ช่วยกูปล่อยแม่งอย่างนั้น กูปล่อยแม่งอย่างนั้น
โคตรเลวอะ
เอออะไรตกไปอ่ะ
โคตรเลว
โอ้ double kill
เฮ้ยมันแกล้งว่ะ เฮ้ย เกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยสตีฟมึงสารเลวเฮ้ยเวนเวนสตีฟ สารเลวจริงเพื่อน นะโอเคมันตกไปตายแล้วครับ ไอ้บรา
แต่มันการฐานให้กูได้ไหม
เชี่ยเออ double kill เลย
report ว่ะ ต้อง report แล้ว เอ้ยเราไม่ได้ของนะ
อยากไปบู๊อ่ะอยากไปบู๊ไปบวกอะไรเงี้ยไปอยากเชิญชวนเข้าไปปะทะอะไรเงี้ยอืม
พระนะเชิญชวนนะครับผม
อืม
จำชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวจบเกมเราจะได้ report เขานะฮะ
เดี๋ยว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 รอให้มันตายแล้วพี่แม่งอุดไว้ไม่ให้ไม่ให้แม่งมันออกเลย
เออ
เอาแบบนั้น
ไม่ต้องออกเลยสัตว์
แกล้งสตีฟแม่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวใครหล่นลงไปอีกแล้วอ่ะ เอ้า
ถ้า ถ้ามัน ล่วงไปตายนะเดี๋ยวผมแกล้งมันเลย
What the fuck ทำไมมันโล่งกันตายเอง What the fuck ต้องการอะไรจากกู
ทำไมตายกันเต็มเลย
อุ้ย
อ่าฮะถ้า
ไปไม่ได้ว่ะ
บล็อกสินะ
ถ้าสตีฟตายนะกูจะแกล้งมึงเลยสตีฟเดี๋ยวมึงโดน
พี่เตรียมของดีกว่าเตรียมของแกล้งมันดีกว่า
อ่าได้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 เดี๋ยวพี่ทำแยแมงมุมไว้
อย่าให้ระวังนะวางมันไปแล้ว
โอเคโอเคมันไปแล้วใช่ไหม
อ้าว ไม่ใช่สงครามเตียงนอนแล้วจ้า สงครามแกล้งสตรีฟ
ทำไม
What the fuck
เอออันนี้ทุบออกทุบออกเร็ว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 
เฮ้ย เอา pickaxe ดีกว่า
เจอสงครามแกล้งสตีฟแบบมึงเอ้ยถ้าเราอุดมันเราก็ออกไม่ได้ป่าวะ
pickaxe pickaxe iron ต้องการแค่สตี what the fuck ต้องการอะไรต้องการอะไรคะ
จันไหลแท้
โอเคสตีฟ
อะไร
สตีฟตายยังครับ
I can't forget
เฮ้ยสตีฟตายแล้วสตีฟตายเอ้ย
แก
เฮ้ยแม่งเฮ้ย เรานายเราไม่รู้นะว่าใครทำเฮ้ยเราเฮ้ยนายเราเราไม่รู้ว่าใครทำเฮ้ยนายเราไม่รู้เราไม่
เอ้
ทุกคนทุกคนมีสิ่งอื่นกำลังไปสิ่งอื่นกำลังไป
เห็นเลยนาย เฮ้ยชิบหายแล้ว
นี่ใคร
ดูกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เข้า
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตายเดี๋ยวตาย
มาไม่ได้หรอก
เฮ้ยเขียวมาเขียวมา
เดี๋ยวตาย เดี๋ยวมาโอ้ยทำไมไม่กันเตียงวะ
ตีตีพี่
เออเออว่ะเอ้ยถ้าผมตายก็ให้สตีฟโอเคได้อยู่เฮ้ยสตีฟมึงอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
โอ้ยสุดยอดพี่ เอ็มวี พี เฮ้ยอยากบอกว่า
แม่งสตีฟก็น่าสงสาร
อยากบอกว่าทองมีแปดก้อนครับ
เฮ้ยมันทุบออกได้เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้มันทุบเอาใยแมงมุมออกโอ้น่าจะอุดมันสองอันป่ะครับ
อืมนั่นดิ
ให้ตายเถอะ
ให้
ได้ทอง
สตีฟบอก
ตายให้ตาย
แปดก้อนนะผม
สตีฟ
เฮ้ยใครก็ได้ทำกล่องให้หน่อย
ทีหลังนายอย่าแกล้งเราเราแกล้งหนักกว่าสิบ
พี่โก๊ตพี่โก๊ตมี
ว่า
เท่า
มีทองอยู่แปดกองใช่ไหม
ใครทำ
ใช่
เอาไปเอาไปวางกล่องที่เนียนเว้ย ตีเอาไปใช้
ทีหลังอย่าแกล้งพวกเรานะนายไม่งั้นเดี๋ยวนายโดนบอกเลย นี่นี่แหละครับ
ตืบโดนตืบรู้ว่าเรากี่เท้าดูด้วย
เดี๋ยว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 
ฮะ
วิธีแกล้งทีมตัวเอง
มึงจะมึงจะเอาเชฟทำอันน้ำเหี้ยแล้ว
เฮ้ยอ่ะโอเคโอ้โหนี่มันทองผมนิโดเลย
เฮ้ยผมมีทองอยู่อะเออเก็บใส่กล่องไว้
โอเคขอสี่ก้อนพอครับ
เฮ้ย YouTube เด้งมาเฮ้ยนี่นี่ผมมีอะไรจะอ่านให้ฟัง
มีแค่สองก้อนครับ อ่านว่า
อ่านี่คอมเมนต์มาเด้งมาจาก Google Home นะบอกว่าหนูชอบพี่พี่ชินมากกว่า จะบอกทำไมอ่ะ
What the fuck
จะบอกทำไม ใช่ปะจะบอก ทำไม
What the fuck you you want from me mate
จะบอกทำไมผมก็งงกัน
ทำไมทำไมคุณเธอต้องบอกกับฉันล่ะคะ
นั่นสิ
จะไปรู้อะไรกับมึงไหม
อืม
เขาเงียน
เงียน
ปากนะเชื่อนะคะ ไม่อยากรู้
เนี่ยนะ
ไม่อยากรู้
ดิฉันไม่อยากรู้ค่ะแค่นั้นแหละจบ
โอ้โอ้
ดูปากเจ๊ไอ้นี่แค่ ไม่อยากรู้
ดีออก
ก็มันดีอะพี่เออก็ดีอะเออเจ๊อืมไม่ได้ไม่ได้
โอเค
เอ้ย ไม่เข้าใจกับพวกมึงจริงมึงจะทำทำหาแปะอะไรไว้สถาปัตยกรรม
ใช่หาแปะอะแปะแปะแปะ
เออสสตีฟสงสัยมันไม่กล้าแกล้งเราอีกนานเลยละครับ
ใช่กูกลัวโดน
กลัวโดน
เรามาเป็นสุรันอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
ทำทีโดนเก็บ
โอ๊ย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 เพิกเพิกเพิกชิบหายแล้วกูตกละ
นะ เอ้า
เออโอ้โหไอ้เขียวเวนนั้นโอ้
ไม่เป็นไร
โอ้ยมันไม่เห็นน่ะ
สตีฟอูสัตว์สตีฟเข้าไปช่วย
บอกเลยว่า
ไม่ทัน
โถย
บอกเลยครับผมว่าตอนนี้เรามีทองสิบห้าก้อนนะครับ
อ่ะจริง Why
ไหนไหนไอ้เขียวแม่งลงไปฟาร์มค่ะ
Why
ก็จะบ้าบอคอแตกนี่ไง
Why
ได้
เขียวเหรอ
Why you do
ไม่เป็นไรพี่
มึงเขียวเหรอฮะ
do this me for me mate
เราได้ทองเยอะกว่ามันอีก
มึงเขียวเหรอ มึงเขียว
เขียวเหรอ
เฮ้ย
เหรอ
เขียวเหรอ
เดี๋ยวอือเลยอะ
อืม
อะเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
Find my way find my way
โอเค เสนอหน้ามาทำไมเสนอหน้าเหรอ
เสนอหน้าด้วยไม่ได้
เสนอหน้าลงไปฟาดหน้าเลยแล้วก็ลงไปฟาดหน้าลงไปฟาดหน้า
อุ้ยฟาดหน้าตายครับพี่พี่เอาตัว
I get
เฮ้ยใครมาวะโอ้
ตัวข้างพี่
away I might get away
โอ้สตีฟกู ตกใจโอ้ย โอเคข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ
พี่ตัวข้างล่างมีอยู่พี่
I am
โอเคลงไปเสียม โอเคได้
gonna be
ซอยพี่
อยู่เนาะ
alright
หนึ่งก้อนโอเค
Find
หนึ่งก้อนครับจะไปไฟกระพริบหรือเปล่าวะโคตรได้นี่หว่าโอเค
ร้องอะไรของกูวะ
ผมผมได้ผมได้เดี๋ยวผมเก็บทองมันอยู่ที่บ้านมีสิบห้าก้อน
What the fuck
สตีฟแม่งยอมเป็นเด็กดีเลยไม่กูไม่แกล้ง
ตอนนี้เป็นสิบหก ใจ ผมผมเป็นเด็กดีก็ได้ครับ
แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกง
ผมจะไม่แกล้งอีกแล้ว
ผมจะเป็นเด็กเลยอีกครั้งฮะ
พ่อมึง
What the fuck
What the fuck
จัดจัดจัดไอไอพวก inventory อะไร
เดอะฟังนี่คือพี่จะกินฟักอะไรพี่ฟักทอง
สีเหลืองโอ้ไม่โดนว่าวชิบ
ถ้า
What the frick
หายเอ้ย
ถ้าเอ็กถ้าเอ็กวอลมันไม่มีแฮกนะก็คงไป
What the frick
นี่ไง
เล่นเอ็กวอล เนี่ย
ไอ้แม่งไม่ล่วงค่ะโอ้แม่งเดินตัวเองโอ้
What the frick
มี
นี่
มีแต่คนมีแต่คนอยากให้พี่เต้เล่นเอ็กวอลเนี่ย
นี่โง่หรือโง่
ดูปากนะชานะคะ โง
นัช่ชานะคะนัชชาเหรอ
ชานัทนัชชา
นัชชาเหรอนัชชาบนหลังคาเห็นไหม
ชา อารมณ์แบบ
จับบุกเขียวอ่ะ
นั่นสิผมเห็นด้วย
นี่ไงมึงนัชชาเหรอเดี๋ยวนะ
จับบุกเขียวอ่ะ เอาวัด
เดี๋ยวได้ชาเดี๋ยวได้ชานัดอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชาที่หน้าบอกเลย
เดี๋ยวชาทั้งหน้าแน่
อืมชาที่หน้าโดนฉีดยาแน่นอน
เดี๋ยวชาทั้งหน้า
ทำฟันทำฟันเออ
เอาแสบอือ
นี่เอาแม่งไม่โดนค่ะ
ถึง
พี เอ็ม บีพี
What the fuck
วี พีเหรอฮะ
อี พี โอเคเดี๋ยวเราทำการ
ไอ้เขียวไอ้ไอ้ไอ้แดงอะเอ้ยไอ้แดงนี่
คือเราเน้นคือเราเน้น
สตีฟแม่งจะไปเกรียนเขียวอะครับ
ถามหน่อยเถอะว่า
เอาเอาว่า
ไอ้แดง
ไปเลยลูก
เอาว่า
แม่ง
ไปเลยลูกเด็กดีเด็กดีเออเด็กดี
เอาว่ะสตีฟจะเอาว่ะสตีฟจะเอาว่ะ
สตีฟโรเจอร์จะเอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับตามอเมริกาแม่
นั่นสิ
เออตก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 
ถ้ามันถ้ามันมีโล่ที่ใช่เลยเนี่ยสตีฟโรเจอร์
วาย
โง่นี่ใช่ What the fuck
วาย กูถอยละกูถอยละ
ว่า จะพักรันตื่น
อ๋อเธอกูขี้เกียจใส่มีม
<laughs> ฮาดิ
โอ๊ย
ผมนี้เตรียมสอยเสียเหลืองนะครับ
และ
โอ๊ยทำไมมึงมึงต้องใช้อะไรแล้วมันต้องต้องให้กูบวกกูครั้งวะ
โอเคมึงมาหนูมึงมา จะเอา จะเอาโอ้ไม่โดนว่าวไม่แม่งวิ่งกลับเลยค่ะเดี๋ยวนะ
เห็นเห็น skin ไอแดงแล้วนึกถึงโด่งเลยสีแดง
นี่ไงวิ่งกลับแล้วโอ้
ของใครไม่รู้กูขอแล้วกันนะ
โอ้ยแต่
สีอะไรวะเดี๋ยวรอดูสีแป๊บผมจะแค้นมันแล้วผมจะฆ่ามันนะ
ทำไมวะทำไมต้องมีแบบว่าให้กูให้หูแตกต้องมี moment ให้กูหูแตกก็
สีเขียว
สายวากสายวาก
ทำไมต้องให้มีมงทำไมต้องมีให้ moment ให้กูต้องหูแตกทุกครั้งวะ
ถามดูครับถามใจเธอดู
สีเขียวมัน พี วีพี
โอ้ยเขียวอีดอกเอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีๆมันก็กวนตีมันสไลด์ข้างมีกู
ครับผมจะฆ่าพี วี พี ตัวเอง <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
โมโหแล้วเว้ย
โอ้ยเสียของอีก
โอ้ย
อ๋อ คำโบดพี่คำบูด
เฮ้ยแดน
ว่า
พี่ต้องการให้แดนไปต่ออ้อมแดน
จัดไป
พี่สั่งคำสั่งเลยนี่คำสั่งจากพี่เลย
มีอะไรมาแลกเปลี่ยนพี่
ป้าทำไมพี่หมั่นไส้สีเขียวไง
มีอะไรแลกเปลี่ยนพี่
อะไรเหรอ
ไอ้วะ
ได้นั่งกับพี่ไอ้สักคืนนึงก็ยังเด็ก
ใช่ใช่ใช่เออเอานั่นเลย
โอเค
เดี๋ยวแรกนี้ไปรอเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
นอนนอนกับจีไอคืนหนึ่ง
โอเคเลย
หืม โอเคด้วยนะ What <laughs> the fuck
อนุญาต
เสียงหัวเราะ What the
โหใครแรกใครแรกของอันนี้โคตรโคตรใจดีเลย
นี่เข้าใจดีใช่ไหมครับ
ใช่
My get away, you're my get away.
มันเลาะ เปลืองไม่ตัด
แล้วว่าคนคนแรกคนคนคนเอามาคือ
เต้
ใครแม่งเอามาวะถามหน่อย
เออใครวะ
ใครทำวะอยากรู้มากเลยตอนแรกก็นึกว่าอ๋อเตรียมไว้เฉยๆ
รู้สึกรู้สึกรู้สึกแบบ
ไอ้แดนบอกทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เอิ่ม
ไอ้สัสเฮ้ยเขาทำเตรียมเผื่อไว้ไงไม่อยากซื้ออะไรเพิ่มซ้ำๆโอ้ยนี่ดิขัดขวาง
เอออุตส่าห์เข้าใจดีใช่ไหม
อุตส่าห์ใจดีให้ทำให้
ตักตีหัวแล้วจังหวะนี้
ตักตีหัวมึงก่อนไอ้เพิก
อ่ะฮะเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งแดนไปตุ๋ย
เฮ้ยเขียวตรงกลางหนึ่งตัวหนึ่งตูดวะครับ
ตุยพ่อมึง
แดนส่งไปส่งแดนไป
ฮัลโหล
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลย
โอ้โหโหด
ทำไมรู้สึกเหี้ยอย่างงี้
อยู่ไหนวะเอาตายห่านแล้วโอ้ยาสเต็งเลยเหรอครับ
ทำไมรู้สึกมันโคตร
โหดเป็นไง
เต้เต็ง
You're my get away, you're my get away
พี่เต้ใครเต็งวะ
กูจะไปรู้ไหม
เต็ง
ถามถามเจ้าตัวดูสิ
ใครอ่ะ
ฟัก
ใครวะ
มึงเป็นอะไรวะ
ทำไมต้องมาฉันมาดูแดน
มึงเป็นอะไร
เว้ย
สตีฟมึงทำอะไรของมึงมึงเนียนเหรอสตีฟโอ๊ะใครยิงวะ
ตีมันเอ๋ออ่ะ
ตั้งแต่มันแกล้งเราแล้วโอ้เดี๋ยวตกใจโอ้โห
เฮ้ยสีอื่นต่อมาข้างบนบ้านเราอ่ะ
แดนบุกเลยล่ะ
ฮะ
ใจมาละแดนนั่นไงอือหือเกือบไปแล้วลูกเอ้ย
เห็นนะเห็นนะเห็นนะอย่าอย่าคิดว่ากูไม่เห็น
โอ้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 สุดสุดยอดโอ้โอ้จีสไอ่ะ
ตาวิเศษนะ
เฮ้ยสีสีสีแดงบุกกับบ้านเราอ่ะด้านบน มาจากด้านบน
เออไม่ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องเสียแล้วจริงๆ
แม่งจะเล็งทีมเราครับให้ตายเถอะ
อยากบุกก็บุกอ่ะ
อืมตอนนี้อยากบุกก็บุกเลย
ไม่มีอะไรต้องเสีย
เอ๊ะใคร กรีดฮัลโหล
แดนมึงเป็นเหี้ยอะไร เออจบละ
เราทำทางให้มันดีๆหน่อยไหม
โอ้ย
โอเคแล้วก็ไปครับ
ไอ้เหี้ยไอ้ทุบทุบโต๊ะทีนึง figure กูหล่นเลย What the fuck
ฮะไอ้ปีเกอร์ที่เอาไปทดลองวิทยาศาสตร์เหรอครับ
นั่นมันบีเกอร์
นั่นมันปิกเกอร์หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวนะ
ผมนี่ยืนขึ้นเลย
เหี้ยทุบโต๊ะทีนึงไอ้เหี้ยโมเดลตรงหน้าหน้าจอคอมกูหล่นเลย
ยืนขึ้นเลยจังหวะนี้
อือหือ
ขึ้นทำไมนั่งเล่นเกมไป
ตักลากูตกเลย
พี่โก้พี่โก้
อ่ะ
เมื่อกี้บอกว่ายืนขึ้นใช่ไหม
อือ
จะขึ้นทำไมนั่งเล่นเกมไป
ได้ได้สีเขียวไปแล้วสีเขียวไปบ้านรวน
โอ้ย
เนี่ย
เขียว ซาอุดไม่ให้มันมาแล้ว
มา
โอ้ยเขียวเสียทองไปอีกอ๋อ
มา
มันปั่นมากเลยอ่ะ
ในเวลาอาวุธในเวลาอาวุธโคตรโกงละ
เขียวมึงนะมึงโดนนี่หนู
หลังๆมารู้สึกว่า
โคตรแค้นสีเขียวนะครับสี
เดี๋ยวเอ็ง
รู้สึก
เดี๋ยวเอ็ง
แดงมัน
ว่าเราแม่ง
โดนเดี๋ยวเอ็งโดน
แต่สีแดงมาอยู่บนฐานเราแล้วนะฮะตอนนี้
เจ๊เองโดน
ใช่ตอนนี้สีแดงมาบุกถึงแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วแม่งทั้งแดงทั้งเขียวชิบ
แดน ต้องคอมโบเดิมแล้วแดน
สตีฟไปละสตีฟไปละสตีฟไปละ
เปเลย ผมว่าเลิกจ้องสีดีเขียวดีกว่าไปจ้องสีแดงแทนครับเพราะว่าแดงแม่งจะเอา
นั่นแหละครับ บุรานตึงตึง
เฮ้ยแดงแดงมาถึงธงเราแล้วครับกูกลับแป๊บโอ้แม่งมาสองตัวแม่งมาสามตัวโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละ
พี่มึงเอ้ย
ฟักยูไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายไปหนึ่งพี่ตายไปหนึ่ง
โอเคจัดว่าเด็ด
โอ้ยเหี้ยทุบโต๊ะทีนี่มันเจ็บมือเลยกู
ฝากช่วยแชร์ช่วยด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยววิ่งไปรับดาบแป๊บโอ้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 น้ำมันก็แพง
สวย โอเคมาสองตัวแทงอีกตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งตายแล้ว
มันเป็นอะไรของมันวะ แบบนี้
อ่าตายไปกี่ตัวแล้ว
ตายไปสอง ครับ
My get away you my get away
สองเหลือหนึ่งมัน แอบอยู่ใส่ นั่นไงตรงนี้ใช่ไหมเออมันอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่งนะ
แน่เลย Be alright my get away you my get
แดนต้อง รับมืออีกแล้ว
กูเห็นนายกูเห็น
เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในแป๊บนึง
พี่แดนอีกแล้วเหรอ
มันอยู่บนหลังคาตัวหนึ่งนะครับ
แดนต้องแดนต้องแดนต้อง
ลาก่อนเขียวอีกโขเอ้าเหี้ย
แดนต้องบังบัง บังที่เป็นจุดเตียงอ่ะแดนต้องบังไว้อ่ะที่เป็นจุดเตียงเออถ้ามัน
บังที่มาโชว์ เอ เค ป่ะครับ
รู้สึกดักเก็บพี่เต้ ฉันจะดักเก็บพี่เต้โอเคไหมโอเค
เป็นอะไร
อยากตบพี่เต้เลย
อยู่นี่ อืม
ตึกอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดูดูฟังเสียงตุบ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 
ใส่ก็ กินแป๊บงาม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 เอาไม่กินไม่ได้ งาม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 โอเค ไหนอีกตัวหนึ่งมึงจะเอาฮะอยู่บนนู้นครับ โอ้แม่งมาอีกเรื่อยๆว่ะครับสีแดงมึงเอาเหรอฮะมึงจะเอาเหรอได้ได้อีหนูมึงอยากโดนเหรอ แม่งมันมันเอาอะครับ
โอ้ยเน็ตแตกอีกโอ้ยอีกเน็ต
โอเค
เก็บได้ปะ
เริ่มอยากด่าแล้วอ่ะจริง เริ่มอยากด่า
ด่าว่าอะไรด่าไม่ใช่
เฮ้ยโอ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 ้ยแม่งตีโคตรโกงเฮ้ยตีมึงตีโกงไปไหนมึงตีโกงไปไหนฮะ
ด่าว่าไอ้ไอ้เสื้อกางเกงกางเกงใน ด่าพี่โค้ดไว้และไอ้
มึงตีโกงไปไหนโอโอเคขอบคุณครับเลือดจะหมดแล้วโอ้ยตายเถอะซาร่า โอ้โอ้
เอาเฮ้ยเอา
ไป
เชี่ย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 เอ้ย
ตอนไหนอะ เอาเฮ้ยตอนไหนอะ
ได้ไงคะแดน
มี
เอา
ขา
คนแอบ
แดน
อ้าวแตกแล้วเหรอ
เอา
เฮ้ยไม่มีนะตอนแรกไม่มีคนเลยนะเว้ย
เฮ้ยแม่งแฮกเปล่า
ให้ตายเถอะ
What
เฮ้ยแฮกเปล่า
ข้างบนนะเว้ย
What the fuck
ผมยืนอยู่บนเตียงเลยนะเว้ยไม่มี
ข้างข้าง
เฮ้ย เผลอเปล่า
ตั้งแต่ตีไกลแล้วนะให้ตายเถอะ fuck มึงลงมาดิลงมาดิสลัดเอ้ย เอ้ยโกระวังนะ
อะไรใคร
มันมีตัวสติ๊กย่องอยู่ ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดินบนฟ้าได้เหรอเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหนูมึงจะเอา
วายวาย
นี่ไงนี่ไง
เยี่ยมสวย
วาย
อะไรวะโอ้ยเหลือชีวิตเดียวแล้วนะโอ้โหเซ็งมาก
เรา เราให้มัน เราเราต้องกินสเต็งไว้ดีกว่าปะเก็บเหมือนเดิมฟาร์มฟาร์มเราต้องแบบไม่บุก
ฟาร์มฟาร์มทองฟาร์มทองฟาร์มทอง
ทำทำตรงในบ้านเราเนี่ยแหละ
ฟาร์มทอง
โอเค
สเต็งเท่าไหร่เอาของหายหมดเลย
จัดไป คิดอะไรนี่
ใครเป็นอะไรเหรอ
อย่าเอาครูเลยค่ะ
ไม่
ต้องเก็บของอะ
พูดฟัง
เออ
ฟาร์มฟาร์มเถอะตอนนี้เราต้องฟาร์มแล้ว
ผมก็เกือบตายแล้วเมื่อกี้ คิดตายเถอะ
เอาจริงนะตอนนี้ปวดมือที่หายเลย
อ้าวเจ๊ไอทำอะไรอะ
ปวดมือเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุบโต๊ะเลยแหละ
โอ้ นี่ความคิดเหรอ
ไอ้จริงไอ้เหี้ยโดนฆ่าปั๊บทุบโต๊ะเลยอ่ะจริง โอ้ยจมน้ำเล่นดีไหมเนี่ย
ล่วงเอง
What
ล่วงเองตกใจสีเขียวล่วงเลย
เขียวมึงเอาเหรอ
ไอ้พึ่ง
ตกใจมันตกใจ มือลั่น
อือหือ
มือมันลั่นอ่ะอุตส่าห์ต่อทางอยู่แล้วมือ
อือหือโอ้โห จะเหลืออะไร
เหลือกูกับคุณเต้แล้วนะตอนเนี้ย
เหลือกับ <laughs> เหลือ อยู่กับคุณไอ
last man standing แล้วกูโอ้ย
ไอภารกิจเราเราเปลี่ยนแผนนะครับแทนที่เราจะชนะเราไปทำลายเตียงสีแดงคืนดีไหมครับ
นั่นสิครับแล้วก็พอจบคลิปปุ๊บอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแพ้ละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหวังว่าต้องต้องแพ้ละกูขอตีสีแดงกูหมั่นกูพอใจเอาเหลือสองทีเหลือสองคนละเหลือกูคุณเต้เนี่ย
โอเค เราเปลี่ยนแผนครับเราเปลี่ยนแผนเราทำลายสีแดงพอ
เอฟ ซี พี่โกพี่เต้อ้าว
นี่
มีคนมีมีแฟนคงมีแฟนคุยไว้ไอ้แฟนคลับ
แฟน
แฟน
ขับแฟนขับรถ
What the fuck คุณไอครับจัดเลยดาบดาบดาบเหล็กครับดาบเหล็กทองทองทอง
กัด อ่าได้ครับได้ครับแป๊บนึงอ่ะขอบคุณครับ
อ่าจัดจัดจัด โอเค อืม
มันต้องการกี่อันนะ
ห้านครับห้าน อยู่เนาะ
โอเค You're my killer tonight
แต่เราไม่มี pickaxe นะครับ
อ้าวชิปหายแล้ว
เดี๋ยวผมไปเก็บทองข้างนอกกัน
อันนี้เกาะสูงสุดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับกรอบไว้หนึ่ง
อ้าวผมเวลสองแล้วอะ
เนี่ย จี จี เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมผมว่าผมไม่ผมได้แพ้แน่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ชินแล้วเนี่ย
เราฟาร์มเวลตันก็ได้นะ เอิ่มภารกิจเราคือทำลายเตียงสีแดงครับ ทำได้คือจัดว่าเด็ดนะ
สักกี่ใบดีพี่
กี่ใบดีเด็ดเด็ดกี่ใบดี
ฮะ กี่ใบแล้วนะ
ไม่เขียวมึงมาอีกแล้ว
ไอ คุณไอครับเราขึ้นไปทางที่มันต่อมาไหมครับ
นั่นสิครับเอาคืน
อ่าทางข้างบนสูงๆเนี่ย
ไอบาเบอร์ไอบาร์บี้
เดี๋ยวอันดับแรกต้องขาไอ้เขียวก่อนครับ
ไอ้บาร์เบอร์เดี๋ยวนะนั่นมันช่องไอ้ที่ทำคลิปตลกตลกนี่วะ
ไอเขียวเพื่อไอเขียวไม่เห็นโอ้เป็นโคตรฟาสบิดอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บสีเขียวโคตรฟาสบิดอะ
มาแล้วมันมาแล้ว
เขียวมึงเอาล่ะฮะมึงเอาล่ะ
ยอมไม่ get away
ไปกินเอาเลย
โอเคเราไม่มีอะไรจะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยทุกคนขึ้นเลยไปเถอะไม่ต้องสนใจมัน
เสียแล้ว
เอาเฮ้ยกูไม่มีบล็อก
หรอก เอาชิปหาย
เอา
ชิบหายกูไม่มีบล็อก
โอเค
ทำไมกูจะขึ้นยังไง
เดี๋ยวค่อยลงไปแลกจากแถบโอ้โหมึงตีกูปิวเลย
ตีตีมัน ตีแลกกับมันแลกกับมันก่อน
เฮ้ยผมอยากมันผมมันไส้
เอื้อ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 
พี่เต้เราฟิวพี่เต้
เขียวอ่ะ
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิสลัดเฮ้ยโอ้ เป็นโกโก้คัน ก็เหลืองทางวะครับ
ไง
อะไรปะขึ้นเลยก็ได้เอาซื้อเอาซื้อบล็อกนี้ก่อน
อ่าซื้อบล็อกครับ
แล้วก็ขึ้นเลย
เอาสักสามสิบกอง
จัดไป
เอาสักเอาเยอะๆเอาไว้พอบุกแดงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เนี่ย
มันมีแบบยื้อเวลาเหมือน Hypixel ไหม
เออยื้อ
ยื้อเวลาจนมันหมดอ่ะแล้วเหลือ sudden death อ่ะมีไหม
โคตรเถื่อนเลย
กูอยากได้มันเป็นอย่างนั้นมากเลยอยู่นานๆแบบว่าไม่ต้องหาอะไรทั้งนั้นอ่ะกู ทำเหี้ยอะไรก็ได้แล้วแต่กู
เฮ้ยเราต้อง
whatever you want อ่ะ
เวลาเราบุกเรากินสเต็งครับสเต็งแล้วแบบเราต้องทำทางดีๆระวังร่วงอะไรอย่างนี้
My get away,
อื ม
my get away
เดี๋ยวขอน้องแก่ก่อนแล้วกันนะ
ช่วงนี้ติดเพลงเฮี้ยนี่มากเลย
แดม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 
เตรียมตัวไปเตรียมตัวไปครับผม
วิ่ง
อ่า
อยากแดมไหมล่ะ
ไปได้เวลาขึ้น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ พี่ขอน้องแก่ก่อนอีกสักตัวหนึ่ง
ใช่บุกไปทางสีเขียวแล้วก็หูดูดิแม่งป้อมปราการ
โอเค ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม โอเคเยี่ยมได้แก่มาห้าตัวครับห้าตัวน่าจะพอนะนะไม่รู้ ที่รู้จะบุก I don't care
Out
คุณไอซ์ครับถามว่าใจมาไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้กูตอบแค่นี้สั้นๆไม่รู้
โอเค ผม ผมผมมาไม่มาก็ต้องบุกแล้วตอนนี้นี่
ไม่รู้ สเต็งมันต้องการยาทำ
โอ้โหเขียวแม่งมาครับเขียวแม่งมาครบครบชุดเลยเดี๋ยวนะ
เอายาสปีด
ขึ้นหนีแม่งเลย
ไอ้ พี วี พี เวนนั่นอีกปะวะ มึงมาดิมาดิสลัดเอ้ย
แปด
มาดิสลัดสลัดโอ้เฮ้ยตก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 เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ง พี วี พี ค่ะ เอาเอ้ยคุณนายฆ่ามันฆ่ามันให้ผมเลือดมันเหลือน้อยมันอยู่หน้าฐานเราฆ่ามัน
เยี่ยมโอ้ยตีไอ้เหลือคนเดียวแล้วพวกทหารของเรา
ฆ่ามัน
แอบแป๊บกูแอบแป๊บ
ต้องแอบเธอ
เอาเดี๋ยว
กูแอบ
เฮ้ยเตียงเขียวก็พังแล้ว
กูใจป๊อต
เขียวพังแล้วตีตีเขียวพังแล้ว
User joined your channel.
พังแล้วเหรอ
อ่าๆพังแล้ว
ไม่ไม่ไม่เลื่อยมันเหลืออยู่สองหลอดครึ่งอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็ก็รอรอรอเลือดเต็มแล้วค่อยบุกแดงแม่งเลย
จริง
โอ้อะไรวะเมื่อกี้
รอยอมแรกยอมแรกเอาที่ขุดไปด้วย
โอ้โห
แม่ง
เฮ้ย
ไอ้ พี วีพีเวทเอ้ย
ซันเดนเนสแล้วว่ะกูเหลือกูคนเดียว
เอาละเหลือคนเดียวแล้วต้องปีนละปีนไต่แล้วสไปเดอร์แมน
นะ ก็นะ
กูไม่มีบล็อก
เอ้าก็แลกสิ แลกแลกแลก
ขี้เกียจไปแลกมากเลยตอนเนี้ยคือแบบว่า
ผมขี้เกียจเลยอะ
คุณไอครับแดงมาหาแล้วครับ
ระยะสุดท้ายแล้ว
กูอยากเล่นแบบ slow life มากตอนเนี้ย
แดงมาหาแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยเอาทองเอาทองทำเอาทองทำสเต็งนี่
แม่งมาแล้วครับ
ลองทำสเต็ง
สีแดงมาแล้วรีบขึ้นเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต่อยังไงเดี๋ยวนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ใครมา
โอ้โหแดงไม่ถึงกับถอยผมบอกเลย
เนส ทีมนะ สี่สองสองหนึ่งอะเออพอเป็นเลขรหัสเลย
เอาอะ เอาอะ
เฮ้ยปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน เฮ้ยอาชนะก็ได้พี่เต้ถ้าพี่เจไออยู่อ่ะ
เอาอะ
อ๋อชิคเก้นบอมออนว่ะ
นี่
อ้าวเจ๊แดงเจ๊แดงไม่อ่อนด้วย
ป๊อก
เจ๊ไอเจ๊ไอทำเอานี่เอาเอาทองตรงนั้นอะทำสเต็ง
เตียงแดงพังแล้ว
แล้วกินครับแล้วแล้วก็รอรอบวกแล้วกินครับไปตรงกลางก่อนแล้วก็กิน
โอ้โห ถ้าผมยังไม่ตายนะ
สปีดแม่งแล้ว
สปีดแล้วก็สเต็งด้วยเนี่ยทองเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยจัดครับจัดจัดจัด
จะพอเหรอ
เฮ้ยพอเจ็ดเจ็ดเจ็ดก้อน
อ่าดักพอได้จัดไป
น่ะเออแล้วก็เฮ้ยมันมาแล้วเร็วรีบกินเร็วรีบซื้อรีบซื้อเร็วรีบซื้อรีบกิน
เฮ้ยแดงมาแล้วครับ
กินเลย
กินกินกินง่ำเข้าไปเออฟันหน้ามันฟันมันฟันสองครั้งมันตายฟันสองครั้งมันตายหนึ่งสองสามเอาเดี๋ยว
เออ ไปเลยบุกเลยบุกเลยมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเยี่ยมนี่แหละสามสามที
เดี๋ยวนะ
ดาบไม่แรงพี่
นี่ยาสเต็งแล้วเหรอ
ไม่ไม่ดาบไม่แรงพี่ดาบ
ยาสปีดยาสปีดยาส
อ๋อยังไม่มียาสเต็งอ๋อโอเค
เอ้ยแต่ตีตีเอ้ยแต่สามทีตายนะพี่
ยาสเต็งสองทีตายนะ
อืมถือว่าโหดอยู่
อืม
ไม่ได้อัดต่อนะ รู้สึกว่าเจ๊งเจ๊งรู้สึกเจ๊งเจ๊ง
นี่อัด นี่อัดเนี่ยนี่อัดอยู่อัดอยู่
มึงอัดก่อนแล้วกันกูหยุดอัดแล้วตอนนี้ไม่ ฮาร์ดดิสกูจะเต็มเนี่ยจริง
อ๋อ ระวังลองด้วยไปเลย
อืม
มันไปต่อไหม
อ๋อไอ้เขียว พี วี พี ที่มันมาฆ่าผมมันตายแล้วสมน้ำหน้ามัน
เฮ้ยตัวแดงอยู่ตัวแดงแดงกับเขียวอยู่นี่
ผมว่า ผมว่าผมผม
รีบไป
เออเอ้ยเขียวแม่งรังแก
ไปแอบแอบดีกว่าผมไปแอบ
อย่า
แดงตายแล้ว
ฐานตัวเองว่ะ
เอ้า
ไปอัดแอบ
อะไรอ่ะ
แอบฐานตัวเองกัน
โอเคเขียวไปหาคุณไอซ์แล้วครับ
เขียวหาเขียวหามันไม่รู้มันไม่รู้ว่าเรามีสเต็ง
เออยาเฮ้ยยาสเต็งยังอยู่เออโอเคแอบเลย
หลบไปหลบไป
ไม่สเต็งมันมันเราจะมีเวลาเหลือสองนาทีเหรอ
แอบแอบแอบ
เฮ้ยทานเนี่ยมันมาแล้ว
สามแล้วครับสามสาม
มันมาแล้วใช่ไหม
อยู่อยู่นานอยู่อยู่นานอยู่
โอเคแอบแอบก่อนแอบก่อน
User in your channel timed out.
แอบก่อนทำเหมือนเราไม่มีสเต็ง
โอเค
ใครทำเอา
เหมือนเราไม่มีสเต็งแดงแดงวินแดงวิน
อ่า
เฮ้ยเอาเลยบวกเลย
โอเคเออเออฟันหน้ามันสองครั้งตายเออครั้งเดียวนี่ไป
เอาเลยบวกเลย เรียบอุ้ย
เหลือหนึ่งคนละ เหลือเอา
User joined your channel.
เอาว่ะ
เหลือหนึ่งคนกับสีเหลืองโอเคปล่อยไป
ใครยิงวะ
เอาว่ะ เหลืองครับเหลือง
เหลืองเหลือง
มันยิงมาขู่
ใช่ใช่
เฮ้ยถ้าจบด่านถ้าด่านนี้ชนะนะกระทืบไล่ด้วย
กระทืบอะไร
เออคืออะไรด้วยไม่ได้แล้ว
กูไม่ได้อ่านคลิปต่อแล้ว
เอาคลิปเก่าลงคลิปอื่นลง
ฮาร์ดดิสก์จะเต็ม มันดองคลิปเยอะแล้วไงมันมันจะเต็มแล้วไง
เนี่ยต้องกระทืบอะไรแล้วครับจังหวะนี้
รออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมา
คือไปอะครับ
บอกเลย
อย่าออกไปไหนเลยสีเหลืองมันแอะนี่อยู่มันรอยิง
ตอนนี้เขียวเหลือง น้ำเงินที่
อืม
สองหนึ่งหนึ่งละสองหนึ่งหนึ่ง
เขียวแม่งไม่กล้าซ่าเลย
ใช่ใช่
ทีแรกแม่งทำไม่เก่งเลยนะ โคตรแค้น
ฮ่าเซ็ง
ผมปวดแขนเลยผมปวดแขนเลย
โคตรแค้น
เหนื่อยใจไหมเนี่ยเล่นเวลาเล่นมุกเงี้ย คนเขาจะด่ากูว่าเล่นมุกแป๊กคลิป
อยากไปเอาสีเหลืองนะแนะนำว่าไปทางสีแดง
เขียวก็อยู่ฐานมันนะ
เอ็ม วี พี motherfucker เลยครับ
เขียวไม่มีธนูนะครับระวัง
เอาแอปเปิลทองแล้วกันเก็บเผื่อไว้ก่อน
ต้องให้เขียวกับเหลืองต้องให้เขียว
ไม่มีใครกล้าบุกใครเลย
ต้องให้เขียวกับเหลืองบวกกันอ่ะ
อือฮึ เอ้ยหน้าพี่ โอ้ถ้าได้อยู่นะมีสิทธิชนะสูงมาก
เอ้ยน่ะ จัมบูทไม่เอาหรอก จัมบูทไม่เอาหรอก
โคตรเซ็ง
โอเค speed สองอันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวกำลังออกเดินทาง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงกลางน่าจะมีทองเยอะนะครับ
ใช่ทองทองเยอะ โอเค
เดี๋ยวดูสิ จุ่มลงไป
เฮ้ยอย่าเจ๊ระวังสีเขียวยิงสีเขียวยิงถอยก่อน
โอ้โหมีเป็นล้าน
โอเคโอเคโอเคไ
สีถอยเลย
โอเคระวังครับ
ด้ได้ได้ได้
ถอยเลยถอยเลยสีเขียวโอเค ปล่อยสีเขียวมันอาละวาดไป
ไปมันเอาละวาดต่อไป
เขียวมันจะเอาสีไหนรู้สึกจะเอาสีเหลืองใช่ปะ
มันอยู่ตรงไหนวะไอ้เขียวที่ยิงเมื่อกี้
มันอยู่ตรงกลางครับตอนนี้อยู่ตรงกลางข้างบนต้นไม้
แต่แต่แนะนำว่าถ้ามันมาแล้วตีสเต็งรอ
ทอง กูไม่ได้ลง OptiFine ว่ะในเวอร์ชัน แปดจุดเก้า อ่ะไม่ได้ลง กูลงแค่เวอร์ชันล่าสุด
รู้สึกว่ามันจะลงไปไหนไปสีแดง
ไม่ทางสีแดง
อ๋อมันไปสี
มันมัน
ไม่รู้ละ
แดงครับ
กูเริ่มเหลืองมันยิงนี่หว่า
ตอนนี้
ก็ว่าอยู่เหลืองมันยิง
เหลืองยิงเหลืองยิงตอนนี้เหลืองยิง
ไม่ใช่เหลืองมันยิง
เหลืองมันยิงก็ว่าอยู่
อ๋อรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนใจลงไปเก็บทองแล้ว
เฮ้ยสเต็งหมด
โอ้โหมันลงไปเก็บอยู่นั่น ถ้าคุณไอมาฟาดหน้ามันนะ เออเออเออตอนนี้ถ้ามาก็มาได้นะครับแต่ว่ากลัวตกนะ
ฟันไม่ได้หรอกฟาดไม่ได้หรอกถ้าเกิดสมมติว่าผมเดินไปปั๊บแล้วอยู่ดีๆคีย์บอร์ดผมหล่นปั๊บจบเลย
อ้าวชิบหายแล้ว
กลัวเลยกลัวมากนะคือเป็นมารอบนึงกับคีย์บอร์ดตัวเก่ามารอบนึงนะ เลยไม่กล้าไปเสี่ยงอ้าวใครหลุดใครเข้ามาอ่ะ
User joined your channel.
เนี่ยเข้าออกเข้าออกโคตรเซ็งอยู่เลย
ออกเข้ากันมากเสียง
<laughs>
เสียงเข้าไม่ใช่หรอก อือหือโคตรเซ็งเลยโอ้ยอ้วกออกมาแล้วอ้วกมา
น่ะโอ้โหกินอะไรเข้าไปเนี่ย
อ้วกออกมา
สามขวด
สาวขวดหมูเมาวะเนี่ย
น้ำ speed มีสองอันแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าจะได้ตีกับมัน
อือหือ
เอ้ยดูคลองก่อนดีว่ามันมันมายัง
ไม่มีใครกล้าบุกใคร
ยังยัง
โอ้ my god
มีใครกล้าบุกใครอ่ะ
เอาจริงมันมันมันรออะไรวะ
สงสัยต้องอันนี้แล้วกัน
รอรอของไงรอของฟู
อืม สงสัยเจไอต้องโดดโดดลงไปแล้ว
เหลืองเริ่มมากลางแล้วครับเยอะเริ่มทยอยมาแล้ว
โดดทำแฮะอะไรวะ
เริ่มแล้วเริ่มไหม
โดดทำ มาแล้วอ่ะ
เขียวแม่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมไปทัวร์แบบ
เริ่มมันเริ่มประกาศ
เขียวอยู่ฐานแดงนะ แบบเป็นหน่วยสอดแนมให้
มันเริ่มแบบว่ามันเริ่มมันเริ่มแบบว่าเออมันเริ่มรู้ตัวแล้วไงว่าว่าจะมาบุกกับเรา
อืมเราต้องมี strength รอเลยอะ
ไม่ speed ก็พอได้อยู่นะเออ speed
มันมาสองคนครับสีเหลือง
strength คือจะช่วย damage ไง
พี่ไอผมว่าสเต็งดีกว่า
strength มันจะช่วยตีปับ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 ทีเดียว
สเต็งสองดอกตายนะก่อนนะเท่าไหร่ก็ตาม
อืมมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันเล็งเล็งใจอยู่เจ๊ต้องเตรียม
โอ้ชิปหายแล้วได้
เตรียมดับเตรียมนี่เตรียม strength รอเลยทองพอปะเนี่ยชิบหาย
รู้สึกว่าเขียวจะตุยหลังเหลืองครับตอนนี้
พอ พอ
โอเคโอเคพอรอรอรอกินรอรอรอให้มันมาก่อนมาถึงแล้วแล้วกินเลยปับปับปับ
เตรียมละ
เขียว
ปับ
กินละ
เริ่มตุยหลังเหลืองแล้วครับตอนนี้เหลืองกำลังวิ่งไปหาคุณไอ้
เฮ้ย
มันมาละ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 
เอาชิปหายแล้วมันเกมจบตรงนี้เหรอมึงเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอา
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
ว่ะเอาว่ะ
ไม่รู้
เออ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 เหลือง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 มึงตายเหลืองมึงตายเออเออเออ
ต้องตายแล้วล่ะตายข้างนึงอ่ะ
เออแม่งเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวผมว่าคุณไอ
หาแล้วอ่ะเจ๊ไอ้เจ๊รอเดียนเลยเลยจู่ๆเจ๊
เดี๋ยว
อุ้ย
เชียทิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊ทิป
ผมว่าไปรออยู่ฐานดีกว่าไหมเดี๋ยวนะ
อุ้ย อุ้ย
เจ๊ไอ้ทำทางไว้ดีเจ๊ไอ้
ปุ๊บกลับฐาน
<laughs>
ทำทางดีๆหน่อยจะได้แบบไม่ต้องการกันล่วงอ่ะกันเองล่วงอ่ะทำทางดีหน่อย เออทำทางแบบต่อๆไปเลยเออทำไปเรื่อยๆทำ
นี่ ผมว่าเหลืองมีตาย
เก็บทำทางสถาปนิก
ไปเรื่อยๆเออ
เออทำทางสถาปนิก
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
ตู้มผมว่าเหลืองมีน่าจะมีตายแน่นอนเลย
ทำไปเรื่อย เออทำอย่างไรก็ได้ทำอย่างไรก็ได้ทำอย่างไรก็ได้ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเออ
เขียวแม่งโหดมาก
ทำทำทำข้างขวาดิข้างขวา
หายแล้ว
<laughs> เขียวเขียวแม่งเกือบตกเอ้ยคุณไอมีธนูไหมครับสอยแม่งตกเลย
ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้แม่งตกมาแต่มันมีที่กันตกว่ะ
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยระวัง
ระวังตูดไว้พี่
เจ๊ไอ้มันเล็งมันเล็งเจ๊ไอ้เจ๊ไอ้มันเล็งมันเล็งมันเล็งลงก่อนลงก่อนลงตังหลังตังแพงก่อน
เฮ้ยระวังนะเหลืองมีธนูเขียวมีธนูครับ
วางตูดไว้วางตูดไว้
แล้วแล้วลงหลังกำแพงก่อนเฮ้ยลงหลังกำแพงก่อน ลงหลังกำแพงก่อนเฮ้ยชิบหายแล้ว
ไม่รอดแล้วอะแม่งปวดตอนนี้มือชามโอ้ย
เฮ้ยระวังเฮ้ยระวังลงถอยถอยก่อนหันหันกลับไปก่อน
พี่ไอระวัง
กับฐานก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยเจ๊ระวังลูก
โดนยิงพี่
เฮ้ยชิบหาย
เอื้อ
พี่ไอระวังโดน
อืม
เสียงอะไรวะ
ไอ้นี่มัน warp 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 กลับบ้าน
เขียวแม่งถอยฐานกลับครับ
โอ้ศึกศึกนี้แม่งยาวนานว่ะ ศึกนี้ยาวนาน
เงานาพ่อกูเนี่ยยื้อ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วตัวนึงตัวนึงจะมา
ยื้อเวลามันมาใช่ไหม
เรื่องบุกละเรื่องบุกละ
เฮ้ยหลบหลบผ่านที่หลบดีกว่าหลบแล้วเราสเต็ง ท้าสเต็งแม่งเลย
สเต็งกินไปแล้วสเต็งกินไปแล้ว
เจ๊มันโดดแล้วโดดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วแล้วเอาเลย
โอเค
มาใช่ไหม
ตีเอาดิ
เอาเลยเอาเลยมึงเอ้ย
เฮ้ยไปตี
นี่ นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่โดนชิบหายแล้วโอเคตายหนึ่งโอ้จะจะ
ได้หลังแล้วนึงเฮ้ยไป เฮ้ยได้ไปโอ้ ย
หนึ่งต่อหนึ่งเลยมึงเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ทีนี้
ย
หนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะ
สู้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 
จบแล้วสู้หาเลย
จบเลยหนู
จบละ
จบแล้ว
จบละ
โอเค
จบละ
บายบาย
เฮ้ยเจไอยื้อโคตรนานอ่ะ
เออ
เจไอโคตรยื้ออ่ะบอกเลย
พี่ไอนิสัยไม่ดีอ่ะ
แม่งเจ็บมือเลยอะเมื่อกี้ตีมืออะ
เจ็บมือทำอะไรมาพี่
จะคิดลึกกันไปนะ
ตีโต๊ะเมื่อกี้เนี่ย
ตีโต๊ะนี่ตีอะไรมาพี่ตีอะไรมา
ไป
เมื่อกี้ตีโต๊ะ เจ็บเลย
โอเคงั้นเอาไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย
อืม
โอเคแล้วบายจบบายบาย
แบบครับผม